สองมื้อแล้วมาบ้านนี่บ่ใส่บาตรเนาะบ่ได้เข้าว่าซั่นเด้
ครับ อื
โอ้
ม
บัดนี้พ่อเลยว่าพ่อจะมาจังหันจะมาฝากตัวเป็นศิษย์
ครับ
มาแบบตอนไปหัวโล้นตอนกลับมาผมจังซี่ล่ะนี่เกียผมยาวจังซี่เด้
อืม เอาพ่อจังจังเว้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียม
อืม
บ่าวเฒ่าก็จะได้เตรียมมาของซอยพ่อเพิ่นก่อนฝนกับตกพี่น้อง
แต่งปัญหาก็
นี่ครับ
อ่าคุณผู้ชม
อ่าสาธุบุญกับปาวันเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะ
จังฟังนะคะคุณผู้ชมพอเพิ่นฝันดีนะคะ
อ่านะครับบ่าวเฒ่ากะร่วม
อ่าคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้นำผลไม้เก่ายางมาถวายปู่อีกนะคะ วันนี้ลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้พ่อเพิ่นไปเอาศาสตร์อยู่นะคะคุณผู้ชมจะมาขอปู่อีกจุดธูปขออีกนะคะ สาธุเด้อเจ้าค่ะปู่มื้อนี้ขอให้แตกเด้อค่ะ ขอให้แตกสามตัวสามตัวตรงๆนะคะสองตัวสามตัวให้ได้โชคได้หมาน้ำกันนะคะเอาคุณผู้ชมจังรอนะคะพอเพิ่นไปเอาของอยู่ค่ะคุณผู้ชม ฝนก็ตกนะคะก็สู่คือเก่านะคะพ่อ <laughs> สู่คือเก่าพ่อว่า <laughs> เพื่อ เอฟ ซี
ท่านผู้ชม
ขอถูกครับ
ขอถูกกันนะครับ อยู่แขนบอกว่า
เลขอยู่แขน
อยู่แขนหรืออยู่นิ้ว
อยู่แขน
ตัวใดล่ะพ่อเอาพ่อบ่ายก่อนท่านผู้ชม
ให้พ่อทำพิธีนะคะ
ปูเหลียวมองพี่น้องปูคือมีชีวิตนี่แหละท่านผู้ชมนะครับคือปูมีชีวิตเหลียวมามองมาที่เฮ้าเนี่ยแหละพี่น้องงวดที่แล้วนี่ เห็นชัดอยู่ดิสาธุเห็นเลขสี่สามชัดแล้วก็เห็นเลขหนึ่งนำสามตัวแตกสองตัวแตกแล้วปูเด้อนะครับลาวพัฒนาพี่น้องวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะปู
อืมไม่รู้
ดูบ่พอพ่อกับบ่บ่ค่อยบ่ค่อยมีมีแห้งพ่อไปเขาน้ำเกลือเมื่อวาน
สองเกลือสองกระปุก
สองกระปุก
ยังตันอยู่นี่วะนี่
<laughs> ยังสั่นอยู่เออพอมันไว้ยังยังเมื่อยพอเมื่อย
เออ
ครับอืม
นอนเมืองข่าวดิ
สายตาปูมองมาท่านผู้ชมนะครับคือปูมีชีวิตนี่แหละพี่น้อง นะครับสายตา นี่ เห็นไหมครับ
มา สุดๆ
เอาพอจุดธูปบัตร นะครับ
ไปเรียกเล่า จากไปเรียกเล่า ไปลองรถ
ฝนตกพี่น้องตกตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่เคยขึ้น
นะครับ สาธุเด้อปู พ่อเพิ่นจุดธูปท่านผู้ชมนะครับ เอา จะมาถามพ่อฝันว่าจังได กังคงไม่พอน้ำก่อนพี่น้องนะครับพ่อ ว่าบ่บ่ค่อยสบายนะครับ ผู้เฒ่าบ่ค่อยมีแห้ง ไปซีดไปเข้าน้ำเกลือที่พ่อ
แม่น
ไปเข้าน้ำเกลือ
น้ำเกลือบ้าน
อ่าพ่อนั่งอยู่นั่นบ้าวเฒ่าพื้นเปียกแน่พี่น้อง <laughs> นั่งคุยกับพ่อแนะนำ ไอ้ฝันอีกฝันว่าจังไดก็พ่อ
พ่อฝันเห็นปู่เพิ่นไปห่มผักห่มขาวไปบิณฑบาต
ครับ
ย่างบ่ตีนบ่แปะดินเด้
อืม
ไปริ้วออกก้อนอาจารย์
อืม
อาจารย์ย่างน้ำก้นห่างกันเติบเพิ่นไปก้อนดิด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 
ห่มขาวไปบิณฑบาต
ค่ะ
ห่มขาวพ่อเลยนั่งนบเพิ่นบัดป๊าดเพิ่นคือไปจังซั่นคือโอ้ยอยากเป็นศิษย์เพิ่นเด้ซั่นดอก
ครับ อืม ครับ
พอขากลับมาก็เลยถามเพิ่นว่าโอ้ ไปบิณฑบาตเขาบ่ได้เขา
บิณฑบาตบ่ได้เข้า
สองมื้อแล้วบ่ได้
ครับ
อืม
นี่มันสองงวด
เอออื
<laughs>
ม
งวดมื้อนี้
แม่นบ่พ่อ
งวดนี้ให้พ่อกราบสามเทื่อแล้วพ่อเคนให้เจ้ากินเหล้าบ่
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ ถามแหน่ปู่มาแต่ไส มาแต่บ้านจำปา พออยู่ลาวมีมันมีมีแข่งจำปาสัก
อืม
ครับ
นั่น <laughs> อยู่นั่น
ค่ะ
ว่าเพิ่นไปบิณฑบาตนี่ขาเพิ่นถึงพื้นบ่
บ่
อืมพ่อเพิ่น
โอ้ เว้าเป็นตาย้านแท้
เหินไปเด้
เออ
พ่อ
ค่ะ
ลอย
ว่าโอ้ยอยากเป็นศิษย์เด้ <laughs> ลอยไป
ลอยไปเลยติพ่อ
ค่ะ
เลย
ลอยไปเลย
ลิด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 ไป
อืม
ไปกับผู้ชายผู้ใหญ่ๆดำๆลูกศิษย์
ครับ
อืม
เพิ่นไปนำบัดขากลับบ่เห็นลูกศิษย์
อืม
ค่ะ
ปูเพิ่นว่าไปบิณฑบาตสองมือบ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เข้าได้
บ่
บ่ได้
แต่กลับ
ได้เข้า
เข้า
ได้แต่กลับ
บัดนี้ บัดนี้พ่อกลับมาบัดพ่อเลยเอาข้าวถวายบ่ค่ะ หรือว่าจั่งใด
พ่อพ่อก็เลยหุงข้าวมาถวายบัดนี้กับแนวกินสองผ้าน้อยๆจะมาให้เพิ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นนั่นสองผ้าพ่อเอามานั่น
แล้วเพิ่นได้กินบ่บัดนี้ค่ะพ่อ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเจ้ากินเหล้ามาบ่บ่ข้าน้อยบ่บ่กินเหล้าจักเทื่อซั่นเนาะ
ครับ
อืม
เอาเข้ามากราบข้อยสามบาทแล้ว มาเคนให้ข้อย
อืม
พอดีเพิ่นก็รับเอาแล้วก็เลยถามปู่น่ะมาแต่ ปู่น่ะมาแต่บ้านใด ข้อยมาแต่บ้านจำปา
อืม
จำปาก็เห็นแต่แข่งจำปาสักใส่อยู่ลาวซั่นแหล้วซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
พ่อแม่ข่อยตายเบิดข่อยแต่ก่อนมาเลเทเมาข่อยเลยบวชเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อืม
ครับ
จ้ะ
พ่อรู้เมื่อเลยบัดนี้
อืม
<laughs> เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เท่านั้นที่พ่อ
เออ
เอาค่ะคุณผู้ชม
รู้เมื่อเลย
นะครับพ่อเห็นเลขอยู่แขนปูตัวใดก็พ่อ
เลขสามตัวบ่อยู่ภาคใต้เดะ อยู่วังนี่
เห็นตัวใดล่ะพ่อ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ภาคเทิงนี่ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์นี่ล่ะแดงจึ้งครึ่งอยู่แหม
อ้าว ตัวเก่าไปเลยที่พ่อ
อืม
อืม
เห็นไหม
<chuckles>
รู้เมื่อ
อืม
เดี๋ยวอยู่ว่างนี่แหละนี่ พ่อก็ยืนอยู่พุ่นเป็นเงาแดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งขึ้นพ่อละแนมมาเอา
ครับผม
อืม
มาเลยมาก้มเบิ่งโอ้เลขเลข
อืม
ฝันบ่คะนี่
<laughs> ฝัน
โอ้ฝัน
พ่อยืนอยู่พี่
เอ้า ก็ตรงกับเลขพ่อที่ให้ต่องวดเดะค่ะ
นั่น
หนึ่งห้าศูนย์ น่ะ
นั่นแหล้ว
ค่ะ
อืม
เป็นเงาขึ้นแดงจึ้งครึ่งอยู่แหมอยู่ว่าง
โอ้
ครับ
นี่เพิ่นนี่
ค่ะ
ใต้ขอศอกลงมานี่
ครับ
โอ้เลขเลขกันเนาะ
อืม
อืม ฝันตรงกันเลยเดะบ่าวเฒ่ากับที่เพิ่นให้เราทีแรกน่ะ หนึ่งห้าศูนย์ น่ะ
เอ้าสามตัวมันคืออยู่หลังซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
อืม
เบิ่งอย่างนึงคือหนึ่งหนึ่งศูนย์เบิ่งอย่างนึงว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ
ตัวแท่งกันไปว่ะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นั่น
ก็เป็นตัวเดียวที่พ่อฝันตั้งแต่ตองวดนะพี่น้องเนาะตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วออก หนึ่งห้าศูนย์ตรงๆพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อนะครับเพื่อมารัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ
ตอนบินบาทหัวโล้นได้เพิ่นไป
ครับ
ขากลับมาแล้ว
ค่ะ
อืม
เปียผมทั้งตาอยู่ว่าในมวล
ครับผม
เอ้าพ่อ <laughs> เอ้าคือบ่มีผมบัดนี้ ตอน
เอา
มาเคนพาข้าวให้
รอเบิ่งเลข
จ้ะ
เพิ่นนั่น
ธูปน้ำกันท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมจั่งรอเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะ พ่อกำลังจุดอยู่ เห็นไปพ่อ เห็นจักโตไป
เป็นกันยังลางๆอยู่บ่เป็นจั่งใด
โอ้ ค่ะ
บ่ชัด
เอาคุณผู้ชมค่ะ จั่งรอเบิ่งนะค่ะคุณผู้ชม
ให้ตามอยู่เนาะพ่อเนาะ
ให้ตาม
เออ
<laughs>
เสียสี่ตัว
เหี่ยไปตัวหนึ่ง
เฮียไปตัวหนึ่งก็เหลือสามเนาะ
เหลือสาม
ก็จะเป็นสี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
โอ้ยพันบ่พันบ่ได้ตีเอาเนาะพ่อเนาะ
บัดนี้หูพญานาคสองหูเห็นบ่ว่าซั่นนี่หูหนึ่งอยู่นี่หูหนึ่งอยู่ฝั่งนั้น
อ่า อืม ครับอืม เอาเนาะ
มันบ่เข้าใจนี่แล้ว ลูกหลานปึกเนาะไปให้บัง
เออ ตัวไหนพ่อ
ยังบ่เห็น
อืม
ตัวใดละบาดเถาะ
เป็นล่างๆมาแล้วท่านผู้ชม ล่างๆแล้ว ฝันบ่เนาะผู้อยู่หน้า
เอาคุณผู้ชมเบิ่งน้ำกัน
คอยสิซื้อเหล้าเลขข่อย เอา
หกห้าแล้วนะคุณผู้ชม
หามาเลยนะผู้บ่า
อุ๊ย
หามาแล้ว
หกห้าห้าบ่บัดนี่ หางเลขหามาแล้ว แม่นบ่พ่อ
แต่ละพ่อมันเห็นนะ
คือจังหางเลขหาเนี่ยเอา ท่านผู้ชมตัวที่สามกำลังจะ ใหม่หมดนะคะ
ศูนย์ศูนย์กับห้าห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์
เลขฝันพ่อ
เลขฟันพ่อนะครับท่านผู้
ค่ะ
เห็นในแขนเพิ่น
ชม เป็นตัวใดพ่อถูกเห็นตัวใดครับผม
เจ็ด
เป็นหกห้าเจ็ด
หกหกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ดพ่อคุณว่า นะครับท่านผู้ชม
อ่ะคุณผู้ชมเข้าไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ หกห้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชม เอามักบ่ค่ะ โอ้ห้ามอยู่นะพ่อเนาะ
งามเลยเลย
ค่ะหกห้าเจ็ด เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นเขียนให้
นะครับ ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับเลขทูบหกห้าเจ็ด นะครับถ้ารูดถ้าวิ่งรูดก็คือหกกับห้าพี่น้องเบ้าเถามักหกกับห้า นะครับสองตัวก็ตัดให้หกห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดอันนี้พ่อฝันฝันว่าเห็นอยู่แขนปูปะขาวนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์ นะครับแล้วพ่อฝันเมื่อคืนเพราะว่าฝันเห็นปูไปบิณฑบาต นะครับลอยไปที่พี่น้องขาไม่ถึงดิน นะครับแม่นบ่พ่อ
เขาบ่ได้ไปสองมื้อแล้วบ่ได้เข้ามาฉัน
ไปบิณฑบาต
ได้แต่แต่กับข้าวซั่น
สองมือบ่ได้เข้า
แม่น
ได้แต่กับเขาว
แม่น
อืม
พ่อก็เลยว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวข้าน้อยสิหุงไปให้ไปมาเคนให้มาแล้วเพิ่นก็ถามพ่อว่ากินเหล้าบ่
ครับ อืม
พ่อว่าบ่กินมาผัดผมยาวไปได้บัดบ่บ่ได้เก้าขึ้น
อืม อืม
อ๋อตอนไปบิณฑบาต หัวโลนไปเนาะ
อืม ครับ บาดขากลับมาผมปูเหย้า
ยาวตกพี่
อืมเอาธรรมชม นะครับอันนี้เลขฝันพ่อฝันตองงวดนะครับวันจันทร์ที่แล้วออกหนึ่งห้าศูนย์ตรงๆนะครับ ก็มีเลขเลขทูปนี่พ่อจุดอยู่ที่บ้านนะครับผม สามห้าเจ็ด งวดนี้คือห้าเจ็ดอีกแล้วเนาะจะมางวดนี้บ่ งวดที่แล้วนี่ก็จุดได้ตัวใดเลยพี่น้องวันศุกร์ วันศุกร์ก็ได้เจ็ดเจ็ดห้า
ห้า เจ็ดเจ็ดห้า
อืม หนึ่งสองเนาะพ่อเนาะออกสามหนึ่งนี่เบ้าเท่าเห็นสี่สี่สามกับหนึ่งหาเห็นหนึ่งหามีแล้วเบ้าเท่าก็เลยบริจับใส่กันพี่น้องงวดที่แล้ว
แม่น
นะครับ เอานะพี่น้องห้าได้โชคงวดนี้ นี่ครับผม หกห้าเจ็ด สาธุเด้อปูเด้อให้แตกนะครับจะได้ อ่า หา เอฟ ซี เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นจะได้เอาเสือมาถวาย นะพ่อเนาะ
แม่น
เอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเลขฝัน อันนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่พ่อเห็นอยู่แขน เห็นอยู่ฝันเห็นอยู่แขนปูปะขาว แต่ว่าเห็นหาศูนย์อยู่เห็นอยู่เทิง
อยู่อยู่พักเทิง
พักเทิงอันนี้เห็นอยู่
ข้อศอก
อันนี้เห็นอยู่ขอศอกหาศูนย์นะครับเนาะหนึ่งศูนย์ศูนย์เห็นอยู่ใต้ นะครับท่านผู้ชม เลขทูป หกห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกนะพี่น้องเนาะ หกห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับสาธุนะครับ เอาพอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
สวัสดีครับผม
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ